อาจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์ วันนี้นะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราจะมาคุยกันเรื่องของการปรับตัวเรื่องของกลยุทธ์ธุรกิจในโลกใหม่ โลกที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เราได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับวันนี้นะครับนะสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่เราต้องการคือเรื่องของการสร้างธุรกิจใหม่ การปฏิรูปใหม่ ดังนั้นนะครับหัวข้อที่เราคุยทั้งหมดนะครับเราจะคุยกันเรื่องของ Business Model Reinvention for Corporate Sustainability นั่นหมายความว่านะครับธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยเราจะต้อง reinvent สร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อความยั่งยืนของธุรกิจ ในการสร้างเพื่อความยั่งยืนของธุรกิจนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งอย่างแรกนะครับเราต้องกลับไปมองเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งความยั่งยืนปัจจุบันนี้นะครับคงจะไม่เป็นความยั่งยืนในเรื่องของการช่วยเหลือสังคม แต่วันนี้ธุรกิจนะครับได้เปลี่ยนแปลงได้ชิฟไปเรื่องของการทำธุรกิจในโลกดิจิทัล ดังนั้นนะครับหัวข้อแรกที่เราจะคุยกันจะเป็นเรื่องของการปรับตัวนะครับการใช้ อี เอส จี ที่เป็นเรื่องของนะครับ environment social แล้วก็ governance แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ อี เอส จี ที่เราจะต้องนะพัฒนาและเอาไปใช้ในธุรกิจของเราเพื่อความยั่งยืน แต่ต้องเป็น อี เอส จี ที่เอาไปใช้ในกับธุรกิจที่มีเรื่องของดิจิทัลที่เกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องของความน่าสนใจที่เราจะต้องประยุกต์ใช้ว่าจะเอา อี เอส จี เนี่ยนะครับนะไปประยุกต์ใช้อย่างไร ให้ธุรกิจของเราเติบโตอย่างยั่งยืนทั้งในโลกของ onsite แล้วก็เป็นออนไลน์ด้วยครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับเราจะต้องสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ ดังนั้น Business Model ที่เป็นรูปแบบเดิมคงใช้ไม่ได้ โมเดลที่เราสรรสร้างขึ้นมานำเสนอ เราเรียกมันว่า ห้า รีนะครับ รีคือการเปลี่ยนแปลง และวันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงไม่หยุดยั้ง ห้า รีจะเป็นอะไรบ้างนั้นนะครับ คงจะต้องดูในคลิปที่สองที่เราจะนำเสนอนะครับ และส่วนสุดท้ายนะการดำเนินธุรกิจนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวด เราไม่ได้อยู่อย่างนะครับธุรกิจคนเดียวในโลกนี้ เราต้องการ winning strategy กลยุทธ์แห่งชัยชนะ แต่ชัยชนะที่เราเคยทำและประสบความสำเร็จในโลกในอดีต คงจะมานำใช้ในโลกปัจจุบันคงจะไม่ได้ ดังนั้นนะครับเราจะต้อง re business model สร้างโมเดลธุรกิจใหม่ สร้าง business canvas ใหม่นะครับเพื่อทำให้เกิด winning strategy ทั้งหมด สาม คลิปนะครับที่จะร้อยเรียงต่อกัน จะทำให้ธุรกิจของท่านนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวต่อไป และเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันประเทศชาติให้เติบโต และธุรกิจของท่านยั่งยืนประเทศไทยเศรษฐกิจของเราก็จะยั่งยืนตามด้วยครับ ในโลกของธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ทำให้เกิดคำถามขององค์กรและก็ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจว่าเราจะปรับตัวและก็ มีกลยุทธ์ธุรกิจเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้อย่างไร สิ่งที่น่าสนใจและก็เป็นหัวข้อสำหรับทุกธุรกิจมักจะมีคำถามเรื่องของการที่ทำให้ธุรกิจนะครับสามารถเติบโตและอยู่ได้อย่างยั่งยืน sustainability แต่คำถามเรื่องของความสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเกิดจากอะไร คงจะไม่ได้เกิดจากความสามารถในการทำกำไร คงไม่ได้เกิดจากความสามารถในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ หรือความสามารถในการสร้างกิจกรรมทางการตลาดแต่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของความสามารถที่จะปรับตัว และก็คืนกำไรสู่สังคม และเป็นองค์กรที่ไม่ใช่สร้างแค่ยอดขายที่เป็นเรื่อง market share แต่เป็นองค์กรที่สามารถสร้างให้เกิด heart share นะครับ เป็นที่ยอมรับและก็เป็นที่ชื่นชมของบริบทนะครับ ทุกๆด้านในสังคม ดังนั้นนะครับเรื่องของ sustainability เนี่ยครับก็เลยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หัวข้อที่เราเคยได้ยินนะครับกิจกรรมที่เราเคยได้ยินสำหรับองค์กรทุกๆองค์กรที่จะต้องสร้างความยั่งยืนในอดีต เรามักจะกล่าวขวัญถึงคำที่คุ้นเคยกันอย่างดีคือคำว่า ซี เอส อาร์ นะครับซึ่งเรานะทราบความหมายของมันก็คือ Corporate Social Responsibility คือการรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งที่อดีตนะครับทุกๆธุรกิจนะครับก็จะนะลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยนะครับเป็นองค์กรที่ทำ ซี เอส อาร์ มาอย่างต่อเนื่องนะครับและหลายๆคนก็ทำนะครับต่างคนต่างทำบางคนก็ปลูกหญ้าปลูกป่าไป บางคนก็นะครับแจกผ้าห่มไปนะครับบางคนก็ลดขยะไปคำถามก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วเราจะทำให้องค์กรนะครับนะของเราอยู่อย่างยั่งยืนควบคู่ไปกับสังคมที่จะต้องนะครับพัฒนาโลกที่ต้องอยู่อย่างยั่งยืนได้อย่างไร เราควรจะเลือกที่จะลดขยะ หรือเราควรจะเลือกที่จะดูเรื่องของโลกร้อน หรือเราจะดูเรื่องของลดพลาสติกนะครับก็เลยเกิดคำถามมากมาย จนกระทั่งแนวคิดของ ซี เอส อาร์ เนี่ยครับถูกพัฒนาแล้วก็มีนะครับแนวคิดใหม่ๆที่ออกมา แล้วก็ชี้นะครับชี้นำธุรกิจ แนวคิดนั้นเป็นแนวคิดเรื่องของ ซี เอส วี ซี เอส วี มาจากคำว่านะครับ creating share value ซึ่งหมายความว่ารูปแบบการช่วยเหลือสังคมเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นการช่วยเหลือปลูกหญ้าปลูกป่าลดขยะ แต่การช่วยเหลือสังคมของคุณเนี่ยนะครับของธุรกิจของเรา เราจะต้องนะครับนะช่วยเหลือสังคมที่มีความสอดคล้องกับนะครับคุณค่าหลักแนวคิดในการทำธุรกิจของเรา ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราไปโรงเรียนสอนกวดวิชา เราอาจจะ ไม่ต้องถึงขั้นไปปลูกหญ้าปลูกป่าทำโลกให้เป็นเขียวไปหมดนะครับแต่คุณค่าหลักของเราเป็นเรื่องของการศึกษา ดังนั้นเนี่ยนะครับนะการช่วยเหลือสังคมรูปแบบของ ซี เอส วี อย่างที่ว่าเนี่ยครับก็เลยแนะนำว่าไม่ต้องไปปลูกหญ้าปลูกป่า แต่เป็นการช่วยทำให้คนเนี่ยนะครับมีการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน นะตัวอย่างเช่นท่านอาจจะทำให้คนพิการนะครับมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน หรือท่านอาจจะเอื้อโอกาสให้คนจนนะครับได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือได้มากขึ้น หรือไม่อย่างนั้นนะครับดิจิทัลก็จะมีบทบาททำให้คนสามารถศึกษาผ่านออนไลน์ได้เช่นกัน แนวคิดของ ซี เอส อาร์ ก็เลยพัฒนาออกมาเป็น ซี เอส วี นะครับแล้วก็ ซี เอส วี เนี่ยครับเป็นแนวคิดที่ยึดถือจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง แล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปครับ แนวคิดของ ซี เอส วี นะครับก็ได้รับการปฏิบัติแล้วก็เป็นได้รับความนิยมอยู่สักพักหนึ่งนะครับจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ยครับนะธุรกิจก็เลยลุกขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเราทำ ซี เอส วี นะครับเป็นการช่วยเหลือสังคมอย่างเพียงพอและก็นะพอเพียงที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอดไปพร้อมๆกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหรือไม่ ปัจจุบันเราก็เลยนำความคิดของเรื่องของ อี เอส จี ซึ่ง อี เอส จี นะครับนะซึ่งเป็นคำย่อเราก็รู้จักครับว่าเกิดจากคำว่า environment social แล้วก็ governance นั่นแปลว่าการดูแลนะครับที่ทำให้ธุรกิจเติบโต ที่จะทำให้สังคมเติบโตไปด้วยเนี่ยครับคงจะไม่ได้เป็นเรื่องของสังคม การที่คุณจะช่วยเหลือสังคมนะครับนะในรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหลักของคุณอาจจะไม่เพียงพอนะครับนะต้องมีการแสดงออกเรื่องของตัว E environment ช่วยเหลือสภาพแวดล้อมอย่างไร นะครับ social ช่วยเหลือสังคมอย่างไร และที่สำคัญต้องมี governance ที่ดีนะครับต้องมีระบบนะครับการปกครองและก็การทำงานการผลิตที่สอดคล้องกับธรรมาภิบาลของบริษัท ดังนั้นตัวใน อี เอส จี ปัจจุบันก็เลยมีการพัฒนาและก็อย่างต่อเนื่องด้วยคำนี้ก็เกิดคำถามกับองค์กรธุรกิจต่อไปว่า อี เอส จี เนี่ยนะครับมันมีเยอะเลยครับ แล้วเราควรจะนะหยิบจุดไหนโฟกัสตรงไหนนะครับไม่งั้นคือความกระจัดกระจายในการช่วยเหลือสังคม และไม่มีจุดยืนก็จะส่งผลนะครับส่งผลลบต่อธุรกิจเองนะที่กระจัดกระจายจนกระทั่งนะครับลูกค้านะคนที่เกี่ยวข้องอาจจะจดจำไม่ได้ว่าท่านมีบทบาทอย่างไรในการช่วยเหลือสังคม แนวคิดของการช่วยเหลือสังคมที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยครับมีความสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน ก็เลย อี เอส จี ตัวนี้ก็เลยมีแนวทางในการพัฒนาที่เราเรียกว่า เอส ดี จี ครับ ตัว เอส ดี จี ออกมาทั้งหมดมี สิบเจ็ด ข้อ นะคำถามของเราต่อก็คือว่าถ้าเราอยากจะนะมีส่วนร่วมในการทำให้โลกสังคมอยู่อย่างยั่งยืน เราควรจะเลือก เอส ดี จี ตัวไหนไปปฏิบัติ และเลือกอย่างไร และที่สำคัญ เอส ดี จี ในอดีตนะครับ สิบเจ็ด ข้อ ถูกพัฒนามาจากแนวความคิดของธุรกิจที่เป็น on-site ที่ออกมาเป็นสินค้านะครับที่เปิดบริษัทจริง และปัจจุบันโลกเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของดิจิทัลนะปัจจุบันเลยเถิดไปถึงขั้นการค้าขายในโลก Metaverse ซึ่งไม่ใช่เป็นโลกของการผสมผสานระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์ แต่เป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อเป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี เอส จี เนี่ยนะครับนะจะมีบทบาทอย่างไร และจะนำ สิบเจ็ด ข้อควรจะเลือกข้อไหนไปใช้ นั่นเป็นหัวข้อที่เราจะต้องขบคิดเพื่อทำให้ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลหรือไม่ใช่ดิจิทัลเนี่ยครับอยู่อย่างยั่งยืนทั้งในโลกจริงและโลกเสมือนครับ จากการสรรสร้างธุรกิจที่อยากจะให้เติบโตอย่างยั่งยืน ก็จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมาโฟกัสกันว่า ในการเลือกนะครับว่า สิบเจ็ด ข้อที่นำเสนอจาก เอส ดี จี Sustainable Development Goals ทั้งหมดที่มี สิบเจ็ด ข้อ องค์กรต่างๆ ควรจะเลือกอันไหน นะครับแนวทางง่ายๆเลยครับนะหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะมีความสับสนว่าเอ๊ะมี สิบเจ็ด ข้อ บริษัทเราควรจะเลือกตัวไหนทำก่อน เลือกตัวไหนทำหลัง หรือนะครับนะทำทั้งหมดเลยคำตอบนะครับง่ายๆเลยครับนะไม่ควรจะทำทุกข้อนะครับถ้าเรากลับไปพื้นเพของตามหลักของ ซี เอส วี ที่เราพูดเรื่องของ creating นะครับนะ share value ดังนั้นข้อที่เราเลือกนะครับอาจจะเป็นข้อนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรามากที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็พยายามที่จะจัดหมวดนะครับจัดหมวด เอส ดี จี นะครับ Sustainable Development Goals ทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อเนี่ยครับนะทั้งหมดถ้าเราอยากจะแยกเป็นประเด็นทั้งหมดนะครับมันก็จะล้อตามเรื่องของ environment social แล้วก็ governance นะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็มักจะตกอยู่ในข้อที่หก นะครับข้อที่ เจ็ด ข้อที่ เก้า ข้อที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสี่ และข้อที่ สิบห้า ขออนุญาตดูตามจอที่ขึ้นแล้วกันนะครับนะว่าแต่ละข้อมีความหมายอย่างไร ซึ่งเราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับแปดข้อใน เอส ดี จี นะครับจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น นะถ้าอย่างนั้นถ้าองค์กรของท่านเนี่ยครับ ดำเนินธุรกิจแล้วมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมตัวไหน ท่านก็เลือกตัวนั้นแหละครับนะดึงขึ้นมาเป็นแนวปฏิบัติ แล้วก็บอกเลยว่านะในตัวของ E ตัวแรกเนี่ยครับท่านเลือกนะครับนะตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองตัวที่สามอาจเช่น ถ้าเกิดผมทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารนะครับที่เป็นอาหารทะเลแช่แข็ง ผมอาจจะเลือกข้อ สิบสี่นะครับผมอาจจะเลือกข้อ สิบห้านะครับนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือนะครับท่านเลือกแล้วท่านก็ประกาศและท่านก็ยึดนะครับและที่สำคัญต้องมีกิจกรรมนะที่ support กิจกรรม เป้าหมายของท่านที่ในในการเลือกหัวข้อนั้นๆ ในกลุ่มที่สองที่เราเรียกว่า social social ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องของการที่จะ ช่วยทำให้ธุรกิจของท่านอยู่อย่างยั่งยืน พร้อมๆไปกับสังคมที่ยั่งยืนนะกิจกรรมนะครับเป้าหมายที่ทำให้สังคมอยู่อย่างยั่งยืนได้นะครับแนวทางของ เอส ดี จี ก็เป็นข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก นะครับข้อ แปด ข้อ เก้า ข้อ สิบ ข้อ สิบสอง และข้อ สิบหก นะแต่ละอันเนี่ยนะครับท่านอาจจะเลือกตามบริบทของท่านนะแล้วก็หลักการเหมือนเดิมครับนะอย่าเลือกสเปะสปะเลยครับเลือกดูว่าธุรกิจของท่านเป็นธุรกิจอะไรเช่นถ้าท่านทำธุรกิจเรื่องของเกี่ยวข้องกับการศึกษาท่านอาจจะเลือกของข้อสี่นะครับหรือไปเรื่องของ quality education นะครับและที่สำคัญคือเราให้สิทธิเท่าเทียมนะเราก็อาจจะเลือกของ gender นะครับ equality ซึ่งเป็นข้อห้าและที่สำคัญที่สุดนะครับในการเลือกแล้วเนี่ยนะครับนะพยายามจะโฟกัสนะอย่าพยายามเลือกมากข้อผมว่าจริงๆแล้วนะครับในทางปฏิบัติแล้วถ้าท่านสามารถทำให้ข้อไหนก็ตามนะครับนะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่จดจำสำหรับลูกค้าประชาชนแล้วก็สังคมได้อันนั้นถือว่าเยี่ยมยอดที่สุดแล้วนะครับ ในเรื่องของตัว S แล้วก็ที่สำคัญนะครับในกลุ่มที่ สาม เราเป็นเรื่องของ governance governance นะครับถ้าเราเดินตามของ เอส ดี จี เราจะมีข้อให้ท่านเลือกทั้งหมดนะครับแปดข้อ ซึ่งประกอบด้วยข้อ ห้า ข้อ แปด ข้อ เก้า ข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ข้อ สิบสาม ข้อ สิบหก และข้อ สิบเจ็ด นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเรื่องของ governance เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ ธรรมาภิบาล นะอย่างบริษัทเนี่ยนะครับนะการแสดงออกเรื่องของธรรมาภิบาลถ้าเราเปิดร้านอาหารเราอาจจะเน้นข้อห้านะครับนะเป็นเรื่องของนะครับความเท่าเทียมทางเพศเราอาจจะเน้นเรื่องของนะครับนะสันติภาพถ้าเราเป็นองค์กรที่เรื่องเกี่ยวข้องกับโรงเรียนแล้วก็เป็นองค์กรเกี่ยวข้องที่กระทบของสิทธิของมวลชน นะแต่ว่าไม่ว่าท่านจะเลือกข้อไหนนะครับท่านลองให้น้ำหนักและที่สำคัญนะครับแล้วก็จับแล้วก็ยึดติดอยู่ที่ตรงนั้น นะพอท่านยึดติดตรงนั้นท่านก็จะออกมาแล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่านะทั้งหมดเนี่ยครับองค์กรของท่านไม่ได้เป็นองค์กรที่แสวงหากำไรแต่เพียงอย่างเดียวแต่องค์กรของท่านเนี่ยนะครับมีบทบาทในการที่จะพัฒนาสังคมและก็โลกให้ยั่งยืนได้อย่างไรคงจะปฏิเสธกันไม่ได้ว่านะธุรกิจที่ต้องการให้ สังคมเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับนะมีความสำคัญพอๆไปกับการทำให้นะครับความรายได้แล้วก็กำไรของท่านเติบโตไปอย่างยั่งยืนควบคู่กันไป แต่ปัจจุบันนะครับ มีรูปแบบธุรกิจใหม่ๆที่เรามักจะเรียกว่าเป็นธุรกิจดิจิทัลธุรกิจที่นะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เป็นออนไลน์กับออฟไลน์นะครับที่ผสมผสานกันแต่เป็นเรื่องของออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเกิดมีคำถามว่าดังนั้นเนี่ยครับ อี เอส จี ตัวไหนล่ะครับนะที่เป็นเป้าหมายที่เราควรจะยึดติดนะครับและควรจะโฟกัสเพราะบางข้อเนี่ยครับตอนที่ออก เอส ดี จี คงจะไม่ได้ดีไซน์ออกมาสำหรับนะครับธุรกิจที่เป็นดิจิทัล ดังนั้นวันนี้นะครับคำตอบนี้ให้ท่านแล้วนะครับนะในกรณีที่เป็นธุรกิจของท่านที่เป็นดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เอส ดี จี ข้อที่ควรนำไปปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งก็จะมีตั้งแต่ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ สิบ ข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ข้อ สิบหก และข้อ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในโลกดิจิทัลที่เราจะคุยเรื่องของเอออาจจะมีเรื่องของ social bully นะครับมีเรื่องของการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดดังนั้นนะครับธุรกิจที่เป็นดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังต้องนะครับโฟกัสเรื่องของ เอส ดี จี เช่นกันแต่วันนี้ไม่ได้เป็นนะเรื่องของนะครับ อี เอส จี สำหรับธุรกิจที่ประกอบเรื่องของสินค้าหรือบริการในโลกที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยตานะมองได้นะครับนะด้วยตาแต่ที่สำคัญคือเป็นโลกของดิจิทัลไม่ว่านะครับธุรกิจปัจจุบันที่ไม่ใช่ดิจิทัลต้องการความยั่งยืน แค่นั้นนะครับธุรกิจที่เป็นดิจิทัลก็ต้องการความยั่งยืนในโลกดิจิทัลเช่นกัน ดังนั้นนะครับวันนี้ธุรกิจดิจิทัลเราอาจจะพัฒนาแล้วก็เรียกตัวเองว่านั่นคือดิจิทัล อี เอส จี วันนี้บริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปที่ต้องการนวัตกรรมเพิ่มขึ้นมีการใช้ดิจิทัลมา transform องค์กรมากขึ้นแต่ไม่ว่าท่านจะ transform อย่างไรจะมีนวัตกรรมอย่างไรคงจะปฏิเสธไม่ได้และไม่สามารถที่จะไม่กระทำได้ถ้าท่านต้องการให้ธุรกิจของท่านนะครับเติบโตอย่างยั่งยืนดังนั้นดิจิทัล อี เอส จี คือหัวใจสำคัญในการพัฒนาธุรกิจในโลกปัจจุบันครับ เมื่อเรานะครับมีกลยุทธ์นะครับนะทางธุรกิจที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตอย่างยั่งยืนโดยการเลือก อี เอส จี ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็โฟกัสแล้วประเด็นที่สำคัญที่ต่อมาก็คือว่าเราจะมีการปรับองค์กรจะมีการเปลี่ยนแปลงองค์กรอย่างไรให้สอดคล้องกับธุรกิจนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่ อี เอส จี เท่านั้นการปรับนะครับตอนหัวใจหลักรูปแบบการดำเนินธุรกิจอย่างไรเราก็เลยจะต้องคุยเรื่องของการปรับเปลี่ยนการทำ Business Canvas ใหม่หลักๆนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของ Business Canvas ใหม่เราจะต้องมีเรื่องของกลยุทธ์ที่เราเรียกว่า ห้า Re Business Model ครับสำหรับ ห้า Re Business Model เป็นอย่างไรนะครับติดตามชมในส่วนต่อไปในคลิปที่สองครับ